วันนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ และพวกเราก่อนเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ ไปฝากจอดรถไว้ที่จอดรถของเอกชนนะคะเขารับฝากรถ คือจอดระยะยาวได้ตอนเราไปจอดรถเขาก็เอารถปิกอัพนะคะรถของทาง ลานจอดรถหรือที่จอดรถเนี่ยมาส่งพวกเราที่จุดนี้นะคะคือทางเข้าทางออกประตูที่3เดี๋ยวบริเวณนี้นะคะ เขาก็มาส่งเรา แล้วตอนเรากลับมานะคะเขาก็บอกว่าให้เรามารอขึ้นรถที่ หน้าทางเข้าทางออกที่3ตรงผู้โดยสารขาออกนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ยืนรออยู่ค่ะการที่เราจะติดต่อกับที่จอดรถได้นะคะเขาก็มีแอดมินค่ะติดต่อกันทางไลน์นะคะแล้วก็แอดไลน์ของเขาหลังจากนั้นก็ติดต่อว่าจะจอดรถกี่วันเที่ยวบินที่เท่าไหร่บินเวลาเท่าไหร่บินไปที่ไหน นะคะหลังจากนั้นก็แจ้งชื่อแจ้งรายละเอียดของเราทั้งหมด เขาก็คำนวณเงินออกมาให้ว่าค่าจอดรถเท่าไหร่และมีผู้โดยสารกี่คนค่ารับส่งเท่าไหร่นะคะคือค่าจอดรถเนี่ยวันละ100 บาทนะคะ แล้วก็ค่ารับส่งเนี่ยถ้าสมมติว่า ในรถเราเดินทางด้วยกัน3คนก็คือคนที่1คิด100 บาทคนที่2ที่3คิดคนละ50 บาทนะคะตอนมารับก็เช่นเดียวกัน พอเครื่องลงแตะที่รันเวย์แล้วเราก็ส่งข้อความมาบอกเขาทางไลน์นั่นแหละค่ะเขาจะมีแอดมินบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะก็แจ้งเขาว่าตอนนี้เครื่องเที่ยวบินที่เรามาลงแล้วนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะแจ้งว่า รับทราบแล้วก็ตอนรับกระเป๋าเสร็จขอให้แจ้งส่งข้อความมาบอกเขาอีกทีหนึ่งนะคะพอเราลงเครื่องบินมาก็ ผ่านสแตมป์เข้าเมืองหรือตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วมารอรับกระเป๋าพอเรารับกระเป๋ารับสัมภาระของเราเสร็จก็ส่งไลน์หรือส่งข้อความไปแจ้ง ยังแอดมินของที่จอดรถนะคะแล้วเขาก็จะแจ้งว่า ให้เรามารอรถที่จุดใด ในเวลาประมาณกี่นาทีเขาจะมาถึงอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้เราแจ้งเขาไปแล้วบอกว่าเรารับกระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยทางแอดมินเขาก็ตอบมาว่าให้ออกมายืนรอที่ประตูทางเข้าทางออกที่3ผู้โดยสารขาออกนะคะซึ่งเป็นจุดที่เขามาส่งพวกเราตอนวันที่เราจะเดินทาง แล้วก็จากจุดจอดรถเขาจะขับมาตรงเนี้ยตรงมารับเราตรงสนามบินสุวรรณภูมิหน้าประตูทางเข้าทางออกที่3เนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ15 นาทีเขาว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนหรือกระบวนการที่พวกเรา จะขับรถส่วนตัวมาจอดไว้ระยะยาวหลายวันอย่างเงี้ยนะคะ 5 วัน 10 วันหรือ 1 เดือนเขาก็มีบริษัทเอกชนรับจอดรถนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าเราจอดในสนามบิน ถ้าเราจอดในสนามบินสุวรรณภูมิ ราคาก็วันละ 250 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราจอดของเอกชนค่าจอดก็วันละ 100 บาท แล้วก็มีรถรับส่งด้วยนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำง่ายๆ หรือขั้นตอนง่ายๆ ในการที่จะหาที่จอดรถระยะยาวอยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้รถก็มารับพวกเราแล้วนะคะ เขาแจ้งรถทะเบียนอะไรยี่ห้ออะไรประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ ถูกต้องนะคะตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจอดรถแล้วนะคะนี่ค่ะ เราจอดรถไว้ตรงนี้ รถมารับส่งพวกเรา พอมาถึงจุดนี้คนขับรถก็จะถามหาใบรับฝากรถหรือใบรับรถจากพวกเราอะนะคะ แล้วก็เอาใบรับรถให้เขา หลังจากนั้นก็ขนสัมภาระลงเตรียมกลับบ้านกันค่ะ เป็นอันว่าทริปนี้เราเดินทางตลอดปลอดภัย ฝากรถไว้ที่นี่ก็สะดวกสบาย ก็ปลอดภัยทุกอย่างนะคะ ไปค่ะ กลับบ้านเราเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ